วัดเพชรพลีนั้นนะครับจัดเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งเลยนะฮะของประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้นะครับ บางแห่งนะฮะบอกว่า วัดนี้อาจจะสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับ ในขณะที่จากบางแหล่งข้อมูลนั้นบอกว่าสร้างสมัยพศ สองร้อยกว่าเลยนะฮะ โดยไฮไลท์นะครับของวัดเพชรพลีนั้นเนี่ยนะฮะคือเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วพระบรมสารีริกธาตุฉัพพรรณรังสีนะฮะพระเสมหธาตุและเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงพระพุทธรูปและโบราณวัตถุต่างๆนะฮะที่ค้นพบในวัดนี้ซึ่งหากสืบค้นประวัติแล้วเนี่ยนะฮะ จะพบว่าเดิมเนี่ยวัดนี้ใช้ชื่อว่าวัดพริบพลีนะฮะ ตามที่ พระโสนะนะได้แนะนำพระมเหสีพระเจ้าตะวันธิราชว่าควรสร้างเมืองเพื่อให้คนระลึกถึงพระปุณณะนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่นำเอาพระพุทธศาสนาเนี่ยนะมาเผยแพร่และก็หลังจากที่พระโสนะนะนิพพานไปแล้วสิบสองวันนะครับ พระนาง มเหสีเนี่ยนะครับก็ได้สร้างเมืองขึ้นนะชื่อว่า เพชรพลิบพลี หลังจากสร้างเมืองแล้วนะครับก็เลยมีการสร้างวัดขึ้นมานะฮะก็เลยใช้ชื่อว่าวัดพลิบพลีนั่นเอง และก็เพี้ยนมาเป็นวัดเพชรพลีนะครับในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ พลิกชีวิตด้วยพระเครื่องในคลิปนี้นะครับ เราจะมา คุยกันถึงเรื่อง หนึ่งในเจ็ดตำนานสุดยอดพระปิดตาเมืองเพชร อีกสำนักหนึ่งนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเราได้พูดไปแล้วถึง หนึ่งตำนานนะคือพระปิดตาหลวงพ่อมี วัดพระทรงนะครับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูตำนานที่สองกันนะฮะนั่นก็คือพระปิดตา หลวงพ่อหวาดแห่งวัดเพชรพลี พระปิดตา หลวงพ่อหวาด แห่งวัดเพชรพลีเนี่ยนะครับจัดเป็นพระปิดตาอีก หนึ่งสำนักเลยที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะเป็นพระที่หาได้ยากมากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในตำนานสุดยอดพระปิดตาเมืองเพชรเลยทีเดียวนะครับ นะ วัดเพชรพลีเนี่ยอย่างที่ได้เรียนให้ทราบในตอนต้นแล้วว่าเป็นวัดโบราณนะนะครับตั้งอยู่ด้านหลังวัดลาดในตัวเมืองเพชรบุรีนะครับ หลวงพ่อหวาดเนี่ยนะฮะเดิมทีท่านเป็นชาวบ้านโพสามต้น เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดนะครับแล้วก็เมื่ออายุได้ยี่สิบปีบริบูรณ์ก็ได้อุปสมบท สำหรับการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อหวาดนั้นเนี่ยนะฮะก็สืบเนื่องมาจาก การได้พบกับกรุพระเครื่องนะครับกรุต่างๆนะฮะนับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นต้นมาเลยโดยกรุแรกที่พบคือกรุวัดค้างคาวนะครับซึ่งเป็นกรุพระเครื่องเนื้อชินตะกั่ว สมัยลพบุรี โดยพระเครื่องที่โดดเด่น ของกรุนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นพระเครื่องนะฮะปางมารวิชัยประทับนั่งขัดสมาธินะครับราบบนอาสนะบัวสองชั้นเป็นรูปบัวคว่ำบัวหงายนะรองรับกัน พระพักตร์องค์พระเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมลบมุมนะครับนักสะสมพระเครื่องเรียกขานพระเครื่องพิมพ์ทรงนี้ว่าพระค้างคาวหน้าเซียนนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังพบพระพิมพ์นาคปรกแล้วก็พระพิมพ์หูยานด้วยนะครับส่วนกรุอื่นๆที่หลวงพ่อหวาดได้เก็บรวบรวมในพระพุทธรูป ที่ชำรุดนะครับแล้วก็พระเครื่องที่ชำรุดนะซึ่งมีอีกหลายกรุนะเช่นกรุวัดวังกรุวัดใหม่กรุวัดปากน้ำกรุสวนพริกนะและกรุวัดกำแพงแรงนะ อย่างไรก็ตามนะครับในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ย ทางราชการได้ตัดถนนใหม่นะฮะนะจะใช้ชื่อว่าถนนสุรพันธ์เนี่ยถนนสายนี้ได้ตัดผ่านบริเวณวัดศรีสันเพชรนะซึ่งที่วัดนี้นะฮะได้พบกับพระพุทธรูปเป็นจำนวนมากเลยนะครับ หลวงพ่อหวาดได้เก็บรวบรวมส่วนที่ชำรุดไว้นะครับจากนั้นก็ได้นำ พระเครื่องและพระพุทธรูปที่ชำรุดเนี่ยมาบดหลอมนะฮะสำหรับใช้เป็นมวลสารในการสร้างพระเครื่องของท่านขึ้นมานะครับ พระเครื่องที่หลวงพ่อหวาดได้สร้างขึ้นนั้นเนี่ยมีด้วยกันหลายพิมพ์ทรงนะฮะ แต่ที่จะกล่าวถึงในที่นี้นั้นก็เป็นพิมพ์พระปิดตาเท่านั้นนะซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองเนื้อหานะครับคือหนึ่งเนื้อผงผสมแร่กับเนื้อแร่ผสมผงนะฮะ โดยพระปิดตาทั้งสองเนื้อหานี้เนี่ยนะฮะก็เป็นพระปิดตาที่กดพิมพ์จากบล็อกเดียวกันนะครับจะมีความแตกต่างกันก็เพียงส่วนของขนาดนะปีกข้างขององค์พระนะฮะซึ่งขึ้นอยู่กับการตัดขอบของคนกดพิมพ์นะครับ แล้วก็ เนื้อหานะการแยกความแตกต่างนั้นนะฮะ ระหว่างสองเนื้อหาเนี่ยนะฮะก็คือถ้าพระที่มี เนื้อหาออกสีเข้มๆดำๆเนี่ยนะครับ มักจะเป็นนะ พระปิดตาเนื้อแร่นะผสมผงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระที่ออกเนื้อเหมือนเหมือนกะลาหรือเนื้อพระเนื้อกะลาเหมือนพระปิดตาเมืองชนอย่างนี้เลยนะฮะ จะเป็นเนื้อผงนะผสมแร่นะครับก็ต่างกันแค่ตรงนั้นนะฮะจะออกเนื้อกะลาเนื้อน้ำตาลเลยเนื้อหาจัดจ้านมากนะฮะจนบางท่านเนี่ยนะนึกว่าเป็นพระสายเมืองชนเลยกันทีเดียวเพราะว่าพิมพ์ทรงเนี่ยไปทางสายเมืองชนอยู่แล้วถูกไหมครับพระปิดตาแต่ว่า แท้จริงแล้วเป็นของหลวงพ่อหวาดนะฮะอันนี้ก็นำมาให้ท่านผู้ชมนะฮะได้เป็นข้อสังเกตดูนะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะที่สำคัญเลยคือน้ำหนักพระนั้นจะมีความหน่วงนะฮะหน่วงมือ ซึ่ง ก็มาจากแร่ที่เป็นส่วนผสมอยู่ในองค์พระนั่นเองนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ เนื้อหาถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่ทราบว่ามีพระปิดตาแบบนี้ด้วยที่เพชรบุรีเนี่ยนะฮะก็อาจจะตีเป็นพระปิดตาสายเมืองชนไปซะเลยนะเพราะว่าดูเนื้อหาสิครับจี๊ดจ๊าดไหมฮะ เนื้อหาจัดจ้านมากนะครับแล้วก็รักยุคเดียวกับระดับ พระปิดตายุคปรมาจารย์ของเมืองชนเลยนะฮะ ยุคเดียวกันเลยเพราะว่าพระปิดตาชุดนี้เนี่ยนะครับสร้างราวๆปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ ครั้นเมื่อหลวงพ่อหวาดนะครับได้รับนิมนต์จากพระสุวรรณมุนีนะฮะหรือหลวงพ่อชิดนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะฮะได้ร่วมในพิธีฉลองพระปรางห้ายอดนะครับที่ได้รับการบูรณะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หลวงพ่อหวาดได้นำพระเครื่องชุดนี้เนี่ยนะฮะเข้าร่วมในพิธีปลุกเสกในครั้งนั้นอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพระเครื่องชุดนี้เนี่ยนะฮะจึงจัดเป็นพระที่ น่าบูชามากนะครับเพราะว่า ได้ทั้งมวลสารที่ยอดเยี่ยมจากพระกรุนะฮะที่ได้รับประสบการณ์อะไรมากมายเลยนะครับอีกทั้งยังได้เข้าพิธีใหญ่ด้วยนะฮะถือว่าเป็นพระที่ ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งประจำจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ จุดที่พึงสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือด้านใต้ องค์พระเนี่ยนะครับ จะมีการใช้ตอกนะฮะงัดพระออกมานะฮะก็จะเห็นร่องรอยตรงนี้อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญนะฮะว่าธรรมชาติในการงัดพระออกมานั้นเนี่ยนะฮะ จะมีร่องรอยตรงนี้ปรากฏชัดนะครับเกือบทุกองค์นะฮะเพราะนี้เป็นจุดที่ใช้ในการสังเกตนะพระปิดตาสำนักนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับเนื้อหา ลึกซึ้งนะครับแล้วก็เข้มข้นมากทีเดียวจัดจ้านน่าบูชาน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็นำมาฝากให้คุณผู้ชมเช่นเคยนะครับกับ หนึ่งในเจ็ดตำนานสุดยอดพระปิดตาเมืองเพชร